ตรงนี้เนี่ยเขาจะไปดูดซับไขมันที่อยู่ในร่างกายเรายังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันเลยนี่คือของกินได้เลยนะคะ แบบรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ แต่เราจะมาทำตรงนี้ให้ดู เนื่องจากว่าไฟเบอร์ทุกชนิดเนี่ยเขาจะดูดซับไขมันตรงนี้อยู่แล้ว แต่เราทำตรงนี้เนี่ยเพื่อเราจะให้เห็นว่า Fibrotic นะคะไฟเบอร์ที่อยู่ในซองนี้เนี่ยเขาก็ดูดซับไขมันตรงนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันพืชธรรมดาเลย เราก็จะเอามาเท เวลาที่เราทดลองตรงนี้เราไม่ต้องเทให้มันหนามาก เพราะเราจะต้องใช้ตัว Fibrotic เนี่ยเยอะนะคะ เราก็เทให้เห็นไหมน้ำมันเขาจะ
ถ่ายวิดีโอเลยอ่ะ
เบากว่าน้ำ
ลอย
มันจะลอยถูกไหมคะโอเคสักนิดนึง
คือมันแยกตัวกับน้ำอะค่ะ
มันจะแยกตัวกับน้ำใช่ อยากให้หนากว่านี้ไหม ขนาดนี้ก็พอละนะคะเราลองดูนะ
พอแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัด Fibrotic นะคะ
เนี่ยเวลาทานกะเพราไก่ใส่น้ำมันเยอะๆใช่ข้าวมันไก่
ต้องข้าวขาหมูอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมเราถึงต้องกินอันนี้เข้าไป เพราะว่าเราจะเอาไปดูดเอาไขมันที่มันเรากินเข้าไปในร่างกายเราไงนะ
อืม
มันเกาะในลำไส้ด้วยเปล่าคะ
แล้วเราก็ ใช่วิธีการนะคะ เราก็ค่อยๆเทมันโอ้ยเทเยอะเกินไปมันจะแบบจับแล้วมันก็จะลงไวต้องค่อยๆเทมันอย่างนี้นะคะ เสียดายไหมเนี่ย ไม่ต้องเสียดาย เราทดลองให้เห็น
เอาตามจริงอะ
ใช่ เอาให้ทั่ว ผิวหน้าตรงนี้
อืม
ต้องคนไหมคะ
จับน้ำมันลงไปจริงๆด้วย
เห็นไหมมันซึมเห็นไหม
น้ำมันตกลงไป
มันซับเลยไหม
ว้าย เป็นก้อนเลยอะ
นี่แหละ ประมาณนี้เห็นไหมซับไปแล้วก็จับเป็นก้อน แล้วมันอยู่ในลำไส้เราแล้วมันก็จะค่อยออกมาตอนเช้านะคะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆดูนะดูซิว่าเขายังไงนี่เหลืออยู่นิดนึงเราจะมีโอกาสได้ชิมนะคะ
อย่างนี้คนที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงมันก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้
โอ้โห
อือหือ
นะโดยเฉพาะเห็นไหม
น่ากลัวมาก
นี่คือสิ่งที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเรากินเข้าไปตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมมันจะมีไขมันอยู่ในตัวเราเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปช่วย
ได้แน่
โอ้โห
ในเรื่องของ จับไขมันตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
โต๊ะพี่ก็จะรกๆหน่อย
ก็คือไอ้ก้อนๆนี่มันก็จะถ่ายออกมาใช่ไหมคะ
นี่ก็คือเหมือนกับออกมาจากอุจจาระเรา
อืม
แต่ตรงข้างบนนี้อันนี้เทไม่เยอะเห็นไหมมันก็ยังมีบางส่วนที่มันอยู่เห็นไหมคะก็จับได้บางส่วนแต่ว่าขนาดนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ประมาณนี้แหละนะคะแล้วเขาก็จะไม่ขึ้นมาอีกเขาจะอยู่อย่างนี้อีกอยู่อย่างนี้ไปเรื่อย
ถ้าเราคนนะคะมันจะ เป็นยังไง
ๆมันก็จะจับอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะเป็นก้อนใช่ไหมคะ
มันจะจับอยู่อย่างนี้ใช่เพราะว่าเขาจะไปดูดซับไขมัน
ฝนตกมันก็จะไปแล้ว
แต่ตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นไขมันถ้าเราเทลงไปอีกมันก็จะแบบจับแล้วมันก็ลงไปอีกแต่อันนี้เราจะเอามา
ก็เท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์ที่เรารับไขมันไปมันได้ออกไปขนาดนี้แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตดู
บางคนเขาพึงพอใจแล้วไงแค่เนี้ย
เราสังเกตดูเราเลยต้องกินอย่างเงี้ยทุกวันนะคะมันก็จะช่วยทำให้ลำไส้เราเนี่ยสะอาดเนาะ
อืม ก็ผู้ที่เป็นมะเร็งลำไส้ใช่ไหมคะ
ก็คนที่เป็นมะเร็งลำไส้คือเก็บเอาอุจจาระเอาไว้อะคือไม่ถ่ายเป็นคนที่ท้อ่งผูก
เกี่ยวไหมคะ ใช ใช่
แล้วก็ไม่ค่อยถ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้กาสในการที่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยมันก็จะเกิดจากตรงนี้ใช่
โอ สูง อืม
เห็นไหม
โอเค
เรียบร้อยนะคะเอาลองไปทำดูนะคะ
โอเคค่ะ
เราเห็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง